สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ามื้อนี้ยายเอ็มสิมาเอาหมูแดงเด้อจ้าวันที่อัน ที่แปดพฤษภาจ้า ให้มาจ่ายในห้างหมูแดงจ้ะ เปิดคลิปอยู่ห้างหมูแดงเด้อจ้ะ สิมีบ่มีถ้ารุ่นต่อเด้อจ้ะเพราะว่าเย่มอหมูแดงแหล่แล้วสิไปรุ่นกุจินูนต่อจ้ะสิเอาสองแผนสองอย่างจ้ะมื้อนี้ เห็นบ่จ้ะยายเอ็มเอาหมูแดงจ้ะห้างตำตำได้พี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นั่นก็มีอีกห้างหนึ่งจ้ะเดี๋ยวยายเอ็มสิไปแย่สิมีหรือบ่มีจ้ะ หากินข้างบ้านนี่คือเก่าละจ้ะกินแฟนสูงจ้ะมื้อนี้ หมูแดงครบครบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสรุนต่อเด้อจ้ะว่าสิมานบ่มานออกจากแห่บัวแดงสิอันต่อคลิปคุณแม่กินนู่นเด้อจ้ะ มาจ้ะมาลุ้นต่อจ้ะพี่น้องสิเทศถาดเด้อจ้ะ อืมโอ้เดี๋ยวแม่กินนู่นบานนี่ ที่รถคันก็มีพี่น้อง รุ่นน้องแย่เอ็มสิเทว่าหมานหรือบ่หมานนี่ โอ้ยหบถือขี้ดินนะบานนี่
มึงปั่นจักรยานมาทำไม อะ
เฮียสกิดินเบิดพี่น้องมันยังไปเพิ่นเบิ่งแน่ เลี้ยวหลายเลยหน่อยนี่ นี่จ้ะ ห้างเดียวเด้อจ้ะเอาขางเฮือนี่ทายงอเพิ่นเบิ่งน้ำแน่ นี่แม่กินโนดก็ได้พี่น้องเห็นบ่ล่ะนี่อยู่ในห้างหมูแดงนี่ ใบพัดนี่ นี่ยายเอ็มที่ไปลองหาอยู่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ถุงหนึ่งเดียว ยังมาใส่แม่พี่ตีล่ะโอ้ยใส่หมูแดงนะ รุ่นรุ่นจ้ารุ่นรุ่นรุ่น
อะอะ พัดมาจริงไหม
มาบ่พี่เนาะ เห็นบ่จ้ะนี่
ไปทักไข่มดแดงไงพี่ตา
นี่บ่ลูกชายว่าไข่มดแดงไงเด้อจ้ะ มาจ้ามาลุ้นกับยายเอ็ม
มึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
อุ้ยอย่าสามาเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งแน่นี่คือกระดอกกระเดือแท้ เอาบ่แดงก็บ่เป็นไปได้จ้ะพี่น้อง แน่ๆอยู่ได้จ้ะนี่
อู้ น่ากิน
อย่าเข้ามาใกล้ลุงบ่แดงหลาย สิได้มันนะพี่น้องเก็บเบาก่อน เอานี้ลุงนี้ อุ้ยหมูแดง บ่เก่งบ่ได้จ้ะอันนี้
ไม่ได้เสือ
มันในไข่หมูแดงคนจะไปกะ
มันแบบไง
เดี๋ยวลุนต่อคลิปอันนี้ลุนต่อหนาแล้วจ้ะยายเอ็มใช่ป่ะไปเอายังต่ออีกจ้ะ บอกคุณแม่กินโนดก็จะไปรอปลาอีกจ้ะ ตัวต่อไปไป ลุนต่อจ้า พอหู้แหลกจ้ะลุนจากไข่หมูแดงเด้อจ้ะ มามาให้จ้ะแล้ว มาหาคุณมากินโนดจ้ะ ลุนต่อว่าสิมันหรือบ่มันเนาะจ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะไปที่นู่นอันแดงจ้ะที่นู่นแดงใหญ่เด้อจ้ะ เดี๋ยวตัวเดียวจ้ะพี่น้องเห็นมาจ้ะนี่ นี่จ้ะ ธรรมศาสตร์ปลายายเอ็มจะให้เบิ่งจ้ะเห็นมาจ้ะนี่ ปลาจ้ะ ข้างให้ยางจ้ะตัวนี้ ยางเขามายายยายเอ็มเขามาให้จ้ะ ก็เลยสิรอเบิ่งทางให้เบิ่งเนาะจ้ะคุณแมงจีนูนจ้ะ เปิดคลิปก็เปิดเอาไข่หมูแดงเด้อจ้ะ ยายเอ็มเปิดคลิปเอาไข่หมูแดงจ้ะ ได้ยายเอ็มจะพารอเบิ่งปลาก่อนจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะปลาจ้ะนี่จ้ะ สิมีบ่มียายเอ็มก็บ่ฮู้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ หนุนตองหูสองจ้ะ นี่จ้ะหูสองจ้ะ เดี๋ยวพ่อสิบตัวบนเนาะจ้ะพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะ ห่างใหม่หลายหลาย สิเป็นคลิปบ่ยากบ่ไหนเลยจ้ะ ดีเลยจ้ะตัวนึงที่ว่าไข่เต็มท้องจ้ะพี่น้อง มีโหละโตจ้ะ
ใส่หอทั้งค่อยย่างหนี นี่ไม่คิดว่า
มีบ่ เพิ่งอยู่ต้นยางจ้ะ อยู่ให้ยายเอ็มเองจ้า ให้ลูกเอาเนาะจ้ะ มากรีดยางยงขึ้นเบิ่นบินลงใส่ตาจ้ะ ออกให้เพิ่นหนีจากอันให้เนาะจ้ะพี่เนาะ ให้ลูก ขึ้นมาเอาขึ้นเอาออกจ้ะ บ่จ้ะ เมื่อนบ่ จ้ะ <laughs> ขึ้นอย่างเนาะ มันอันนี้เว้ย ย่างเฮาบอกพ่อดีเว้นเอ้ย อืม ให้ไปซื้อยามาถ่ายอยู่ เฮ็ดไปมาบ่ไหวเลยได้นี่ ภาชนะต้นในทางในของงัวข่อยนั่น เออ เนาะ เดี๋ยวสิได้บ่โทรให้แม่ตู้อยู่เพิ่นสั่งไว้ให้ตัวเอาไว้ เออบ่โทรใส่ตัวกดเครื่องไว้ไว้ให้เพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่งจ้ะ แล้วถ้ารุ่นต่อตอนลงด้วยจ้ะ หดไฟจ้ะ หดน้ำจ้ะ นี่บ่จ้ะนี่ตาหดอยู่ให้ยายเอ็มเบิ่งแน่จ้ะเสียงห่างๆพี่น้อง
น้ำคุบน้ำคุบเพิง หักว่าละเทียงก็ได้พวกกิน
ข้าแต่ไปอันอยู่ให้อยู่หน้าหลายเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเสียงยายเอ็มแน่จ้ะนี่สิอยู่ได้อยู่บ่จ้ะนี่ พออยู่มาที่ละจ้ะมันเป็นนี่เห็นบ่ล่ะนี่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่เถียงเถียงยายเอ็มเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวยายเอ็มจะเอาให้เบิ่งยายเอ็มมีแนวมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่งอยู่ให้ยายเอ็มจ้ะนี่ นำเพิ่นจะได้บ่หลายปานใดจ้ะยายเอ็มให้เพิ่นเผาเอาเนาะจ้ะเมื่อกี้ยางเมื่อคืนมันมันตอดจ้ะพี่น้อง น้ำเพิงจ้ะ เดือนหกเด้อจ้ะน้ำเพิงเดือนหกจ้ะตัวนี้บ่แม่นน้ำเพิงเดือนห้าจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่เพิ่นปากจ้ะให้ลูกลูกขึ้นเอาเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ แนะนำสิได้จักกวดกับบ่ฮู้จ้ะถ้ารุ่นเบิ่งจ้ะ ตา รับดีดีดีตาเบิ่งเพิ่นหดจ้ะนี่ เสียกระเทียงห่างๆจ้ะมือใส่ตามาหม่างจ้ะ เสีย เสียเสาเพชรใหม่จ้ะหรือปวกกินหมดแล้วบ่จักเนาะจ้ะพี่น้อง เสียบางก็เสาไปเฮ็ดขุดเฮ็ดใหม่จ้ะนี่ตาเอาลูกเพิ่งออกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่อันลูกงามบ่ เจ๊เห็นบ่พี่น้องเตรียมตัวมาเอาจ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้องลูกเพิ่งอ่อนอ่อนเด้จ้ะเบิ่งแหน่เพิ่นจ้ะ ให้ลูกขึ้นเอาจ้ะ เดี๋ยวทานไปสรุปคลิปอยู่บ้านเด้อจ้ะอัน คนมากินโน่นก็บ่มานดอกจ้ะ นี่ได้สามตัวจ้ะยายเอ็มก็เลยเอาเอาลูกเผิงเนาะจ้ะ กลับไปสรุปคลิปอยู่บ้านจ้ะเพราะว่ามีมีไข่มดแดงให้เบิ่งนำจ้ะ
โอ้ยมีใส่ระบุทินของกูทั้งสองหังพุ่นเด้
อืมที่ละนี่มันมีน้ำอยู่ได้เนาะ จะหาว่าบอกลูกนั่นเอาหาว่าคันมันมีน้ำบอกลูกเอานั่น
เขาเบิ่งอุ้ยมือพอตัวเพิ่นมาให้ข้อยไปเบิ่งแต่บ้านเขาบ่ได้ไป
เออ เออ มันว่าหาว่าให้ลูกขึ้น พอได้แบ่ง อันกันกินอันลูกมันมาว่ามันสิบ่อ่อนให้กินบ่บ่พนอนเจ้าเจ้าให้กินอยู่ตัวละ
ก็ได้อยู่ตัวล่ะ
เออจังว่านั่นแม่ตัวอยากอ่อนลูกอ่อนแค่นั้นน้องเว้ยเพิ่นน่ะสิบ่อ่อนบ่ฮู้แล้วล่ะข้อยก็บ่ฮู้นำแล้วว่า
เขาคิดว่ามันสิขาวชมพูนี่ดีทีแรก
อืม ลูกมันนั่นบ่
เออ มัน
มันก็ขาวอยู่ตัวละบ่แม่น
ขาวอยู่
มันก็ไข่กว่าเก่าอยู่
มันก็จะถอดในหน่อยหนึ่ง
เออ ตาเพิ่นวิ่งนำน้ำจ้ะ
เท่านั้น
ลุ้นเบิ่งว่าจะได้หลายจักกวนเนาะจ้ะ ตัวว่ากาบ่สิได้จักกวนละเว้นนี่
โอ้ยว่าสี่ห้าขวดอยู่บ่
อะโตเคยขายขายไหนล่ะบ่โตกับอันน่ะ
ขายยังสามหลังก็ไปใส่
เดี๋ยวก็สิบ่ได้ขายบางสงกรานต์บางหันบ่มีผู้เอาบ่เว้ย แล้วก็บักสายบ่
เออ
บ่ได้เมื่อวานนี่
แต่หลายมื้อละ
บ่
ทั่วอาทิตย์อะ ก่อนนั้นก็ได้อยู่
บ่มีน้ำเลยแหละบ่มีน้ำเลยแน่นอนไปพุ่น
บ่มีแล้วนะห้องใหญ่อยู่แล้วบ่มี
อืม โอ้ยเพ่นเพิ่นนั้นมีผู้ส่งอันนี้เนาะเฮาว่าสิไปถามถุงเพิ่นอยู่แต่มันสั่งเพื่อจักโชบ
ขายให้เพิ่นสองเทื่อบ่
บ่
เมื่อคืนก็แม่น่ะก็กลัว
ได้หลายบ่เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่ อะไรบุ
ได้กดโคกอยู่บ่
อื้อหือ โคกใหญ่นั่นเต็มอันช่วงอัน ผู้โป้กันทั้งลุม
อุ้ยมันก็หลายแล้วเว้ยเนาะ
ประมาณเท่านั้น
พอเก็บมาอยู่เพิ่นบ่มาหาไต
มันไปดึกเด้อบ่เด้
อืม
สองสามทุ่มเนาะ
ท้องสามตุ่มตัวจักไป
เออ
โอ้
ว่าสิบ่ไปแล้วที่แรก
แต่ว่าใช้นี่พอได้ต่อยเนาะ
เออ
เฮาผัดบ่กล้าป้าหลูเฮาต่อยแต่ขาเฮือนเฮาได้
นั่งแถวขอควายอั่น
ฮะ
ขอควายอั่น ในเสียง
โอ้
ทางเขาไปให้พวกคน
หกโมง หกโมงให้ฟันบ่
กูกันบ่อันกูกันอิหยังล่ะ
ปะอุ้ง
เออกูฮู้
มันมีอยู่บ่ปัจจุบันมันก็บ่มีเว้ย
รู้หลายกกอยู่เด้
บ่บ่กินอยู่อยู่งั้นบ่กินกกโอ่งเว้ย
จุ่มกันดู
มันกินอยู่บ่อยู่นี่นี่
กินดิล่ะ
เอ้ยมันออกเริ่มออกเนาะ
ตอนนั้นกกกันตัว กกติ๋ว
นี่มันอยู่เบิดบ่อย่างงั้น
หึ
มันเบิดบ่
โอ้ยมันจะเบิดไปไส
กกกัน ก
กกอล่ะเฮาเคยมาไต่ตะกี้
ก กกกกกันก็อยู่กกที่นั่นลงก็อยู่เพื่อน
อืม เฮาก็ได้นำกกที่ได้ลงในข้างเฮือนนั่นล่ะ
กกกัน อิหยังล่ะ กงเกี่ยง
เฮาสิไปให้เพิ่นอยู่สิเบิ่งถุงเฮาสิมาอัน อันนี้แม่งกิโนนะเพราะว่าเฮาไต่ได้ขุดได้เมื่อวานนี้เฮาสิมาแพ็กดิบ มันขัวบ่อีเพิ่น
จักน้ำมันเหือน
เฮาบ่ขัว เอาแพ็กดิบเลยบัดอันนี้จักสิมาขัวแพ็กไปให้มันแข็งไว้เลยมันก็บ่เน่าตัวแต่เฮาแช่ไก่ปลาหมึกก็ยังเขาเฮ็ดบ่มาแช่ส่ง ผิดเย็นนั่นเด้มันยังบ่เน่าเนาะ ก็ขัวแล้วมาขัวอีกมันจะบ่แซ่บเฮาว่า
แพ็กดิบเลย
อืมแพ็กดิบเลย
อุ้ย
หลายเติบอยู่เด้เนาะ เมืองผู้เพิ่นนั้นขันน้ำก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่หันว่ามันมาอยู่เพิ่นถึงไหนเพิ่นว่า
บ่ทันพออาทิตย์แล้วล่ะ
บ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่ เขาเว้าอยู่อันเจ้าเลี้ยงงัวเจ้าชอบเบิ่งเด้อเขาว่าจัดคนมาเอาว่า
โอ้ย บ่ว่าเขาย่างใกล้ไปหันพอดี
อือ
อืมหั่นเพิ่นว่า
มื้อเช้านี้
นั่น เออเพิ่นสิสินั่นนั่นเพิ่นก็เพิ่นก็ย่างไปเพิ่นบ่เลี้ยวเด้
เออ เพิ่นบ่เลี้ยวได้เพิ่นย้าน
เขาก็ย่างกลเพิ่นไปเรื่อยแล้วเขาว่าเพิ่นสิพาไปเบิ่งเผิงเนาะ
เออ
มันเพิ่นก็นั่นนั่นนั่น
เพิ่นก็สิซื่อๆเพิ่นบ่ย้านมันตอดเพิ่น
เออ บ่ฮู้ของเพิ่นเด้อ มึงกะมึงเริ่มกับมึงหยังล่ะมึงก็บ่เบิ่งล่ะเพิ่นว่ามึงหยังล่ะเพิ่นเงินนี่เพิ่นว่ามึงไกลมาเพิ่นว่าโอ้ยแม่นแล้วอีนั่น
เออ เขานั่นจังหยังบ่
เอ
<laughs>
อย่างลงมาเบิ่งเบิ่งก็พอเอาตัวล่ะว่ะ
อืม เอาเฮายังหยับเพิ่นว่ามันบ่กี่ยางมันบิดใส่เพิ่นน่ะ
เออ
เฮายังให้เอาออก
อ่ะน้ำคืนใต้ไฟพร้อมฮีเด้เห็นบ่
แม่โลดอยู่ใกล้ถ้ามันก็มาเด้ทำให้
อืม
บ่เปิดไฟแห้งเปิดไฟแห้งบ่ได้เปิดไฟแห้งมันลงใส่โลด
ข้อย ของเห็นให้เอกหรือว่าเมื่อกี้คนพุ่นให้อัน
อืม
พ่อยาพุ่น
แม่น
ให้ เขาตำรวจเก่าจัง ศูนย์บ่ เอาไก่นี่เว้ยมันยังนำ
หัวแล้วน่ะ
ให้ไฟก่อน
แม่น
ให้ให้จังศูนย์ ถ้าเขาให้สำนานถ้าเขาให้สำนาน
แม่นโพด
มันยังนำไป ไปอันเพิ่งในกกบกในห้อง
ขนาดว่าอยู่ใกล้เนาะ
เออ
แล้วจะกวดกับเมื่อวานของมันนั่นต่อ
อัน ไปได้มือแล้วมันได้เห็นแล้ว
แล้วจะกวดล่ะ
ได้แปดขวดหั่งหั่งเดียว
โอ้ ไปว่ามานขนาดเนาะ
กับเต็มทางเนี่ย
เพิ่นให้โตจะกวดแล้วบัดนี้
แบ่งกันมาสามคน
โอ้กับมอไซค์บ่
เออกับเจ้าของให้
เออ
พอพอยอม พอยอมพาแวว
อืมอืม
ทางนั้น นั่นพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่หมู
แดงกันไว้น้ำมอไซค์ไปขายบ่
ก็นุ่มเพิ่นเพิ่นได้เอาหัวอมแบงแบงเพิ่นมาเมื่อวานสองขวด
ขายแล้วบ่ล่ะ
ให้หมูลงมาตรงเตีย มันไปตอนแม่มัน
ข ขายโลด เขาบ่หลาย
สิ้นเดือนเพราะว่า
เฮาสิเฮาจะไปไว้กินกับน้ำร้อนดอกเฮานี่
เออ วันที่ยี่สิบเอ็ดหมอส่งเงินมาให้หมอว่า
โอ้ขายไปก่อนเงินบ่ทันให้
เออ เงินลงเตียมันได้ล่ะ
โอ้
วันที่ยี่สิบเอ็ดเงินเดือนออกหมอว่า
<coughs> ส่งไปบ่เดี๋ยวนี้
หมอแล้วหมอลงมามาส่งดูหมอแอะ
อือ ไผ
หมอแอะ
โอ้บักแอะโอ้ย
เออ
มั่นใจอยู่บ่ล่ะ
หมอลงมาส่งลูกสิเป็นหยัง
มันเคยให้อยู่บ่ล่ะ
เออ
บ่ ใครบักแอะ
อืม
เป็นงานเนาะเดี๋ยวนี้
หมอไปงานใส่ซอยเสียงไงหนึ่ง
อืม
ส่งลูกของเรียน
มันเขามีหยังไม่ใหญ่
เออ
หมอนั่นไปปลดทหารบ่หมออันบักกันนั่นนั่นพร้อมลูกเฮาปลดนี่ไปบ่
เอกบ่ไผ
ได้ไปปลดหรือบ่ บักที่ทหารนั่นเห็นบอกเขาจำหน่ายปีหนึ่งพุ่น มันไปปลดหรือบ่แล้วไปเฮ็ดงานบ่
เอก เอกบ่ไผ
บักเอกหรือบักหยังลูก
อัน
มันยังรักพี่เพชรนั่น
เออเออเอก
นานมา
เออนั่นล่ะบักนั่นล่ะ
เอกนะว่า
ไปปลดบ่
จังหวะ
เห็นมันอยู่บ่อยู่เฮือน
มันอยู่หันนะอยู่ไส
มันไปปลดบ่ลูกเฮาปลดแล้วปลดวางวันที่ยี่สิบเก้าน่ะ
เขาก็ไปถามมัน
ไปพร้อมกันมันก็ต้องปลดพร้อมกัน
คันบ่ปลด
เออ
คันบ่ไปปลดก็ไปเอาอยู่กรุงเทพพุ่นแหล้วเสียเงินพร้อมเด้บัดนี้
ไปกรุงเทพ เห็นบ่ล่ะผัวอีบ่อนนั่นและเสียเงินเบิดบ่แม่นน้อยๆแล้ว
โอ้ย บักรักแล้วคนนึง
ฮะ
บักรัก
เสียเงินเบิดบ่แม่นน้อยๆบ่ทันได้ย้ายขึ้นบ่
มันบ่ทันได้ย้ายหยังเด้นั่น
เอาบ่ทันมันบ่ได้ไปปลดบ่
สิแม่นติเขา
เขาว่าเกิดวันที่สิบเด้
เขาว่าสิส่งใบหยังมาให้มิดจีรีเลยมันว่า
ถ้าเกิดวันที่สิบเขาเสร็จส่งลงกรุงเทพว่าตันใบนี่
มันก็บ่รู้เรื่องคือกันล่ะอันนี้
บ่มันได้ใบมาพร้อมได้ลูกเฮาได้ใบอันนั้นมาพร้อม
ได้ใบมาอยู่แต่ว่าหากเขาสิส่งเอกสารหยังมาให้ดอกมันว่า
เนาะ โอ้ยบ่ได้ส่งมาได้เขาโอ้ซุ่ม ผาดชื่อเขาส่งมานำโกนอันมันปลดแบบอัน มันได้ใบมามาปลดเลยได้เนาะเฮ้ยเนาะเขาให้มาพร้อมได้
อืม ใบ
ลูกเฮา
ใบโอนพร้อมเรียบร้อยนะ
โอ้ยพร้อมเรียบร้อยได้ลูกเฮาได้มา
นี่นี่จักในบัตรหรือหยังบุญที่ใหญ่เขามาที่บ้านเก่าหรือหยังบุญ
นั่นล่ะเขาบ่ได้มาบ่ได้เอาโลดแล้วไปถามมันได้ดูโอ้ยอย่าเฮ็ดให้ยากเด้อคนไทย
โอ้ยเหิงเติบไปเลย
ฮะ
เหิงเติบไปเลย
อืม
โอ้เหิงเตือเขาก็สิลง
รุ่น
กรุงเทพพุ่นแล้วใบมันที่นี่
กรุงเทพที่ละอันหยังสัตหีบหรือหยัง
เขาว่าอันเป็นอันนั้นตัวเขาแม่นบ่ปลดเขาว่าเป็นอันหยังเป็นคนลาวคนอันหยังคนไร้บ้านไร้ญาติ
อยู่เมืองใหญ่พุ่นเด้
อืม
เขาว่าซั่นนะเขาสิส่งไปให้เป็นคนไร้ญาติเขาคนบ่ไปปลดน่ะ บาดเขาไปแล่นเรื่องบาดนี้ก็เสียเงินสี่ห้าหมื่นบ่ได้
อืม
บ่ได้ถูกใดเพิ่นว่า
คือยังแม่มาพาไปเรียนไปพาไปเอหมุงไปบุ ลงเหือน บางเดือนก่อน
เนี่ยแล้วบ่จ้า
หากว่าในบัตรเพิ่นว่าบ่ได้บัตรเพลงงานจังไดวะ <laughs> เพลงงานกรุงเทพเคยอยู่
ไปแล้วบ่
หึ
มันไปแล้วบ่
เออมันไปลงลงมาล่ะ
บ่ได้มามันก็สิไปเฮ็ดได้เฮ็ดก็เฮ็ดจังไดมันคือสิเฮ็ดได้ก่อสร้างบ่
มันบาท เออ
ไปกับไผ
กับอายมัน
โอ้
กับผม
ไปว่าอ้ายมันเอาเข้าติบักได้เกาะ
กับผม
อืมไปเฮ็ดงานแล้วอยู่นำบ้านเถาะพอได้กินได้อยากคือจะเห็นแม่เพิ่นมื้อนั้นเฮาไปเบิ่งค่าเงินเพิ่น
ไป ยังเอาหุ่นกล้วย มัน
สรุปผลงานจ้ะมื้อนี้จ้ะเมื่อมื้อวันที่
มาเหมือนนะจ้า
ที่เท่าไหร่ก็ที่แปดจ้ะ
มาเหมือนนะจ้านี่ เอาตรงนี้
ที่แปดจ้า ลูกเพิงก็ดอนจ้ะพี่น้อง
มีกินนูนด้วย
ไข่มดแดงจ้ะ น้ำเพิงจ้ะได้สองขวดโคกจ้ะ กับกระทิงแดงหนึ่ง แม่จีโน่นี่จ้ะพี่น้องได้น้อยได้หลายก็เบิ่งเอาจ้ะ
อร่อยด้วยจ้า เอาแม่แม่ชื่อน้ำมันแซ่
คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายเอ็มได้เด้อจ้ะเปิดช่องใหม่จ้ะ
แม่แม่เชียร์น้ำมันแซ่
แต่ละมื้อละเว้นยายเอ็มสิไปหาหยังกินเนาะจ้ะ คลิปนี้เท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้ะ
หลังบ่